จิตใจมันจะเกี่ยวเนื่องไปในเรื่องของอารมณ์ ความคิด และก็ความรู้สึกนะคะมันหมายถึงจิตใจของเราเนี่ยนอกจากควบคุมคอนโทรลไม่ได้แล้ว มันจะมีการขึ้นลงขาวดำดีร้ายสลับสับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลา อยู่ที่สภาพแวดล้อมที่เราเจออยู่ณตอนนั้น สมมุติว่า เราอาจจะโกรธใครสักคนหนึ่งนะคะในช่วงตอนเช้าตอนเย็น เช้ากลางวันเย็นอารมณ์ความรู้สึกความคิดของเราเนี่ยจะไม่สม่ำเสมอจะไม่ปกติไม่คิดเหมือนเดิมเลยแม้แต่วินาทีเดียวนะคะแม้แต่วินาทีเดียววินาทีที่แล้ว10นาทีที่แล้วกับตอนนี้ความคิดของเราถึงแม้ว่าจะมันเหมือนเดิมแต่ความเข้มข้นความใจเย็นความใจร้อนมันจะไม่เท่ากันนะคะไม่เท่ากันเลยนะคะ แล้วสมมุติว่าเราอยากจะฆ่าใครสักคนหนึ่งเราอยากจะทำร้ายใครสักคนหนึ่งในช่วงตอนเย็นของเมื่อวาน อารมณ์ความคิดจิตใจ ไปโดนหล่อหลอมจากการฟังเพลงจากการกินอิ่มนะคะจากการออกห่างจากสิ่งที่เรามีความคิดที่มันตกตะกอนโกรธเกลียดอยากฆ่าอยากทำร้ายเราห่างออกมา ความคิดนะคะความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไปมันจะเจือจางไปแล้วมันไปทดแทนแล้วก็เติมเต็มหรืออาจจะถูกลืมไปเลยก็ได้ มันถูกเติมเต็มด้วยเสียงเพลงกินข้าวการจรรโลงใจในแบบอื่นๆมันจะทำให้เราลืมเรื่องนั้นที่เราอยากจะฆ่าอยากจะทำร้ายเขานะคะในเรื่องของเมื่อวานอาจจะลืมหรือถ้ามีอยู่เนี่ยระดับความเข้มข้นของความคิดจะไม่เท่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมถึงเรื่องของความรักความรู้สึกความคิดถึงความอยากได้อยากมีเมื่อวานเราอาจจะทะเยอทะยานมี energy ในการอยากรวยเป็นร้อยล้านแต่พอมาวันนี้เราอาจจะอยากจะใช้ชีวิตแบบเบเบธรรมชาติ หาเช้ากินค่ำหรือไม่งั้นก็ไม่ได้ใฝ่อยากได้อะไรนะอยากไปอยู่กับธรรมชาติอยากปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดเป็นสิ่งที่เชื่อถือแทบไม่ได้เลยนะคะเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ว่าตัวเราเองนะคะความคิดไม่สามารถเชื่อถือได้แล้วความคิดคนอื่นจะเชื่อถือได้ยังไงเพราะฉะนั้นเราไม่เอาความคิดของคนอื่นรอบข้างเรานอกเหนือจากตัวเราหนึ่งคืบ ไม่มีความแน่นอนไม่สามารถการันตีได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตัวเองเป็นหลักเราคิดแบบไหนคนอื่นก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะคะนอกเหนือจากพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีอะไรที่แน่นอนนอกเหนือจากพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรแน่นอนฝากไว้ให้คิด